พูดถึงโครงการคอนโดนี้หน่อยค่ะ
ครับ ครับก็วันนี้นะครับวินก็มาร่วมงานกับคอนโด The Crest Park Residences นะครับผมต้องบอกเลยว่าวันนี้เป็นคอนโดที่สวยงามมากๆนะครับมีความ Luxury ผสมผสานกับความเรียกว่าธรรมชาติได้อย่างลงตัวมากๆเลยครับ
เรียกว่าครบครันเดินทางสะดวกสบาย
ใช่เรื่อง location นี่คือต้องบอกเลยว่าที่สุดแล้วจริงๆครับเพราะว่าอยู่ตรงจุด interchange เลยนะครับระหว่าง BTS กับ MRT เลยครับแล้วก็ Facility ในโครงการนี้ก็คือครบครันมากๆเลยนะครับมีทุกอย่างให้คุณอยากจะอำนวยความสะดวกคุณแน่นอนครับ
ตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัย
ใช่ครับถูกครับ
มีซ้ายขวามีห้าง
ใช่ครับคือ
เยอะแยะเลย
location เนี่ยคือซ้ายขวาซ้ายเป็น Union Mall ใช่ไหมครับ แล้วก็ฝั่งขวาเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ แล้วนอกจากนั้นคือตรงข้ามยังเป็นสวนจตุจักรอีก คือครบมากๆ ครบครันมากๆ ย่านนี้คือผมว่าหา location ที่เป็น prime location ขนาดนี้แทบจะไม่มีแล้วแน่นอนครับ
ค่ะพี่
เมื่อกี้ได้ไปเดินชมแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ว่าจะจัดสักห้องหนึ่ง
อ่า
<laughs> ไม่เพราะขึ้นไปดูเนี่ยคือจริงๆผมอะกำลังอยากจะเข้าเรียกว่าลงทุนในด้านของอสังหามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เราก็เขาเรียกว่าลองดูหลายๆที่อะไรเงี้ยแต่ว่าที่นี่ต้องบอกเลยเป็นหนึ่งที่ที่ตอบโจทย์เรามากๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง location facility อะไรต่างๆแล้วก็เรื่องของดีไซน์ของที่นี่คือดีมากๆสวยงามมากๆครับ
ก็สนใจก็มาจับจองกันได้เนาะ
ได้ครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาจริงๆก็มาเข้ามาชมก่อนก็ได้แต่รับรองเลยว่าถ้าคุณเข้ามาชมแล้วนี่คือคุณจะต้องหลงรักที่นี่ชอบที่นี่แน่นอนอยากจะครอบครองที่นี่แน่นอนครับ
พี่วินเห็นเมื่อกี้เห็นพี่วินบอกว่าสนใจสังหาอันนี้คือ
ครับเออจริงๆคือเราส่วนตัวเราชอบด้านนี้อยู่แล้วเราชอบเรื่องดีไซน์เราชอบบ้านเราชอบตึกเราชอบเห็นแบบว่าตึกสวยๆตึกด้านในสวยๆอะไรบ้านสวยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็พอมีโอกาสก็คือเราก็จริงๆเราก็อยากทำเกี่ยวกับด้านอสังหาเหมือนกันครับแต่ว่าเป็น plan ยาวๆในอนาคตเลยครับใช่ครับ
ถือว่าเป็นอีกธุรกิจหนึ่งเหรอคะหรือว่า
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับถ้าเกิดว่ามีเงินมากพอ <laughs> ถ้าเกิดมีเงินมากพอแต่ว่าช่วงนี้ก็เหมือนเราก็พยายามหาดูอะไรเพราะมันเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วครับ
อืมวันนี้เราเสียงเป็นเปลี่ยนปะคะหรือว่ายังไง
ใช่ครับคือช่วงนี้ก็เป็นหวัดอยู่ครับก็พยายาม
อ่าเป็นหวัด
<laughs> แต่ว่าไม่ใช่โควิด <laughs> ตรวจแล้วครับก็เสียงก็เลยขึ้นจมูกนิดหน่อยครับ
เป็นเพราะว่าออกงานบ่อยด้วยอะไรด้วย
อาจจะครับอาจจะแบบว่านอนดึกตื่นเช้าหลายๆวันติดกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอาจจะภูมิตกมั้งครับ
อัดวิตามินเยอะ
ใช่ครับช่วงนี้ก็เลยเร่งอัดวิตามิน
ๆอ่ะเดือนหน้าพี่ไบร์ทกำลังจะรับปริญญา
ครับ
เตรียม อะไรถึงไหนแล้วมีเซอร์ไพรส์ไหมคะ
เซอร์ไพรส์ ยังไม่ได้เตรียมเลย
อุตส่าห์ดักไว้
<laughs> ครับจริงๆก็เนี่ยรอดูเหมือนกันว่าสรุปจะกี่โมงอะไรยังไงเรื่องรายละเอียดต่างๆอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวรอดูก่อนว่ายังไงแต่ว่าต้องไปให้ได้แน่นอนต้องไปให้ได้แน่นอน
แต่พี่ไบร์ทก็ได้มีการมาบอกกล่าวเราแล้วเนาะ
มีบอกแล้วครับก็คือลงคิวไว้เรียบร้อยนะครับว่าวันนั้นคือห้ามรับงานแล้วก็ไปงานพี่ไบร์ทอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีลงไว้ในคิวแหละครับว่าโอเควันนี้เขารับปริญญาอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อยากไปครับ
เราอยากจะไปแสดงความยินดีเนาะ
ใช่ครับอยากไปร่วมแสดงความยินดีกับเขา
มีเพราะเราส่วนตอนแรกเรารับก่อนเนาะ
ใช่ครับเรารับก่อน
มีการบอกพี่ไบร์ทยังไงไหมคะว่าแบบต้องเตรียมตัวไงบ้างร้อนเหนื่อยกินข้าวเยอะๆทานข้าวเยอะ
เออ ไม่ครับก็ไม่ได้ขนาดนั้นเราแค่บอกว่าเออเราเดี๋ยวเรารับปริญญาวันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็โอเคเขาก็เตรียมตัวมา
ๆแต่ของขวัญเราก็ยังไม่
ยังไม่บอกยัง
จัดสักห้องนึงไหมคะให้
โอ้ยให้ตัวเองยังไม่ได้ <laughs> ตอนนี้โอเค
อ่ะแล้วช่วงแบบ มีงานรับปริญญาแล้วก็มีแบบอีกอาทิตย์หนึ่งจะเป็นงานวันเกิดพี่ไบร์ทด้วย
ใช่ใช่ครับก็จริงๆผมอาจจะ
อันนี้สองต่อนะคะแบบ พี่วินต้องสองต่อปะ
ขออนุญาตรวบยอดเลยได้ไหม <laughs> เออจะรวบยอดเป็นรวมกันเลยแล้วกันระหว่างวันเกิดกับรับปริญญาเนาะจริงๆเขาก็มีแอบกระซิบผมมาแล้วแหละว่าเขาอยากได้อะไรนะครับผม
เป็นชิ้นใหญ่โตแค่ไหน
เดี๋ยวรอติดตามครับรอติดตามรอติดตามกัน
แต่ว่าเราก็หาไว้แล้วใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
อะไรนะฮะ
หาไว้แล้วเตรียมพร้อมไว้แล้ว
ใช่ก็มีดูไว้แล้วบ้าง
เป็นอะไรแบบบอกได้ไหม spoil สักนิดนึง
ไม่ได้เดี๋ยวเขา
เดี๋ยวเขารู้
ไม่เดี๋ยวเขารู้อะ
แต่เขาเป็นคนบอกเราเองนะว่า
เขาเป็นคนบอกผมเองแหละงงไหม
งง
งง <laughs> ผมก็งงกันตอนนี้ครับผมก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเป็นอะไรจริงๆมันถึงเวลาใกล้ๆเขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ว่าแบบเอยอาจจะเป็นอย่างอื่นแทนหรือว่าผมอาจจะเซอร์ไพรส์เขาฉีกไปเลยให้อีกอย่างหนึ่งเลย
ก็คือ ก็ต้องแบบมีการจัด วันเกิดให้พี่ไบร์ทอะไรยังไงไหมหรือ
เออ ไม่ยังไม่ได้ plan เลยครับแต่ว่าเดี๋ยวรอดูใกล้ๆด้วยว่าเป็นยังไงเพราะว่าช่วงนั้นมันก็ใกล้กับคอนเสิร์ตเราสองคนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะดูว่า timing ตอนนั้นเราสองคนเหนื่อยกันมากขนาดไหนอาจจะแค่แบบเจอกันกินข้าวอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
แล้วช่วง plan ปีใหม่ไปเที่ยวไหนคะพี่วิน
ปีใหม่ไม่ได้ไปเลยครับเพราะว่าจริงๆช่วงนั้นเนี่ยมีงานค่อนข้างแน่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยยังไม่ได้มี plan ว่าจะไปไหน
แต่ถ้าแบบมีเวลาว่างสักคิววันสองวันหรืออาทิตย์หนึ่งอยากเราส่วนตัวเราอยากไปไหน
เออจริงๆก็อยากไปต่างประเทศกับครอบครัวนะครับเพราะว่าไม่ได้มีโอกาสไปต่างประเทศกับครอบครัวมานานแล้วพอสมควรเลยครับคือถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปก็อยากจะ ไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
ระบุประเทศไหมหรือว่าแบบ
อาจจะญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้บอกผู้จัดการส่วนตัวไว้ยังคะว่าแบบขอสักอาทิตย์หนึ่ง
ได้ไหมฮะไม่ได้สั่นหัวเลย <laughs> ไม่ได้
โอ้โห ใส่หัวเร็วมากเลยอะ
หนึ่งอาทิตย์นานไป
เออเพราะว่าห่างหายไปนานนะคะกับกิจกรรมแบบพาไปเที่ยวครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่จริงๆคือปกติคือด้วยที่บ้านผมก็จะแบบหาสถานที่ไปเที่ยวด้วยกันทุกปีอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วจนช่วงแบบว่าโควิดด้วยแล้วบวกกับที่เราทำงานเยอะด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปต่างประเทศกับครอบครัว
ครอบครัวน้อยใจไหม
โอ้ไม่ไม่ไม่น้อยใจครับเขาก็รอเวลาที่เราว่างก็เดี๋ยวถ้าทุกคนว่างพร้อมกันก็หาเวลาเดี๋ยวไปด้วยกันได้
ก็คือปีใหม่นี้ก็คือทำงานเนาะ
ใช่ครับทำงาน
แล้วค่อยไปเก็บเกี่ยวเอาเดือนต่อไป
ครับเดี๋ยวไปหาวันว่าง
หาวันไหว
ในข้างหน้า
โอเค
ค่ะร้านไอศกรีมอะค่ะ
อ่ะ
ครับ
เออร้านไอศกรีม
กระแสตอบรับดีมากจะเปิดแบบจริงจังเป็นร้านเลยไหมคะ
จริงๆคือมี plan ว่าอยากจะทำเป็นแบบว่า offline store แบบว่าที่ใดที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเดี๋ยวรอดูโอกาสแล้วก็จังหวะว่าเราพร้อมมากขนาดไหนเพราะว่าจริงๆคือเราก็เริ่มมาจากร้านออนไลน์เนาะเราก็ต้องเตรียมตัวมากพอสมควรที่จะรองรับ ลูกค้าที่มาอะไรอย่างเงี้ยครับอยากจะดูแลเขาให้ดีที่สุดครับผม
ทำไมเราถึงสนใจจับธุรกิจไอติมอะ
คือต้องบอกก่อนว่าเราเป็นคนชอบทานอยู่แล้วครับผมแล้วก็ไอศครีมเนี่ยเป็นหนึ่งสินค้าที่เราชอบทานมากๆเลยอยู่แล้วครับก็เลยช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่เรามีเวลาว่างพอดีเราก็เลยอยากจะลองทำดู
อ๋อ ถ้าสมมติว่าเราเปรียบกับไอศกรีมรสอะไร
ผมเหรอครับ
ใช่
ผมว่าผมเปรียบกับ ทุกรสเลยนะเพราะว่าผมอร่อย
อ๋อ
ทุกรสผมก็อร่อยครับผม
ละลายเร็วด้วยป้าละลายเร็ว
<laughs> ละลายไม่เร็วครับผม
เออโอเคมีอะไรไหมคะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ครับ
สงสารวินอ่ะเสียงวิน
insert
ขอให้วินโบกมือ
อ๋อวิดีโอหมดเลยเหรอครับ
โอ้หมดแล้วนี่ไงบอกว่าเห็นตัวเองออกทีวีออก